สวัสดีครับ วันนี้ก็มี ข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ได้ข่าวว่านะน้องๆในทีมนี่แหละนะครับ ส่งไอตัวของ รายวิชานะครับ สำคัญก็คือที่น้องๆกลัวกันอยู่ก็เป็นวิชาช่างนะครับ สรุปวิชาช่างนะครับ ก็จะกลายเป็นทั้งหมด 60 ข้อนะครับ ทั้งหมด 60 ข้อนะ ตามที่พี่ได้เก็งไปในตอนแรกนะครับ เพราะว่าสืบจากทีมนะครับ ลูกทีมที่สอบได้ปี 62 นะครับ อันนั้นจะช่างบนจะเยอะนะครับ แต่ปีนี้นะครับกรรมการขยับนิดนึงนะครับ ช่างล่างเยอะนะครับ ช่างล่างเยอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามตำราแล้วก็คอร์สที่ได้ พิมพ์ไปนะครับ ก็ถือว่า ใกล้เคียงอยู่ประมาณ 70%นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวใครที่ซื้อหนังสือหรือว่าใครที่เรียนด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะปรับ relate ตามแนวข้อสอบที่เขาจะออกนะครับ ยังไงก็จะ เก็งไว้ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความแม่นยำนะเดี๋ยวจัดให้นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับก็มาดูนะครับดูตัวของข้อ2นะครับข้อ 2 เครื่องยนต์นะครับ วิชาเครื่องยนต์ไอ้วิชาทั่วไป วิชาทั่วไปเนี่ยพี่เอาตัวของ ความสามารถไอ้พวกคณิตพวกภาษาไทยนี้ก็เดี๋ยวตาม pattern ที่ได้พูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่วันนี้จะเจาะในตัวของวิชาช่างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ จะมีทั้งหมด 60 ข้อนะครับ เครื่องยนต์ 60 ข้อ เขาบอกว่า โอ้แสดงว่ามันวิชาช่างนี่ไม่ใช่ 60 ข้อแล้ว นะครับ แสดงว่า hand tool มีนะครับ power tool มี ระบบไฟฟ้า AC DC มีนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ แสดงว่ากี่ข้อเนี่ย 60 บวก 10 70 80 เดี๋ยวนะ70 80 95 ข้อเลยเหรอ อือหือ95 ข้อ โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ งั้นแสดงว่า โหวิชาช่างหนักมาก 95 ข้อ โอเคครับไม่เป็นไร เครื่องยนต์นะครับเขาบอกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 4 จังหวะในเล่มมีนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู เบนซินดีเซลมีนะครับ เครื่องส่งกำลังอันนี้มีนะครับ เครื่องปรับอากาศเดี๋ยวพี่เพิ่มให้นะครับ เพิ่มพี่เป็นให้ แต่ถ้าใครที่ได้หนังสือไปแล้วเดี๋ยวพี่ ใครที่ได้หนังสือพี่ไปก็จะอยู่ในไลน์พี่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ส่ง ข้อมูลตามไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง เชื้อเพลิงสารหล่อลื่นมีนะครับ แล้วก็มาเครื่องล่างเครื่องยนต์ อันนี้เดี๋ยวพี่เพิ่มให้นะครับ ส่วน hand tool power tool อันนี้มีอยู่แล้วนะครับทำไว้แล้ว พวกเครื่องกลึงเครื่องใสเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ระบบ AC DC อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่ต้องห่วงครับเยอะนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกภาษาต่างประเทศ สรุปนะครับ วิชาช่าง เครื่องยนต์ 60 ข้อนะครับ hand tool power tool 10 ข้อ ไฟฟ้า AC DC 15 ข้อ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ 10 ข้อนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเพราะว่า เห็นตัวนี้มาแล้วก็เลยเข้าไปดูตำราของตนเองนะครับ ก็มีอยู่นะครับ มีอยู่นะ แล้วก็เครื่องยนต์4จังหวะ2จังหวะ อันนี้มีแน่ๆนะครับ ข้อสอบของพี่ของเครื่องยนต์เนี่ยพี่ใส่ไปประมาณสัก40ข้อนะครับ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้ เดี๋ยวจะอัดช่างล่างให้เยอะนะครับ เป็นทั้งหลาย EP นะครับ ประมาณ4 EP เนาะ ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ซื้อหนังสือไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเติมให้ในตัวที่เขาจะออกนะครับ ก็ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่มดจัดให้นะครับ โอเคเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับสายเด็กช่างอย่างเรานะครับ เด็กช่างอย่างเราก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ มาอยู่ในคาถาพี่แล้ว เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าใครจะสนใจตำราข้อสอบหรือว่ากลุ่มติวก็เข้ามาเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ โอเคนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ